อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บ นะคะทุกคนและกดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะคะ
นี่ครับนะครับ ไก่ใต้น้ำสูตรจรัญ Channel กินแซ่บนะครับ น่าทานไหมครับ มาทานด้วยกันนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับนะทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาทำไก่ใต้น้ำกินกันนะครับ ก่อนอื่นก็จะ ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บให้ ด้วยนะครับทุกคน มาเลยครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีไก่นะครับ ไก่พันธุ์เนื้อ แล้วก็จะมี นี่ครับเม็ดผักชี รสดีไอผงชูรส รสดี เกลือ น้ำมันหอย แล้วก็มีนี่ครับ กระเทียม ผมจะใส่หอมแดงหัวหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ขมิ้น ข่า แล้วก็นี่ครับ รากผักชี แล้วก็มีใบมะกรูดตะไคร้ต้นหอมผักชีไม่เยอะครับไก่ใต้น้ำ มาครับมาตำกันเลย ก็จะใส่เม็ดผักชีลงไปเลยนะครับ ตามไปด้วยข่านี่นะครับ แล้วไอ้นี้ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะไปใส่กับไก่นะครับ เดี๋ยวไว้ก้อนเดี๋ยวไว้แง่งหนึ่งแล้วนี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือซุปก้อนนะครับ ก็ใส่หมดเลยนะครับ แล้วก็มาตำก่อน ครับผมก็จะตำประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาหั่นตะไคร้ต่อครับเดี๋ยว ครับตะไคร้เราก็หั่นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามาโรยโคร ครับนะครับก็จะมาปรุงกันเลยนะครับขั้นแรกครับ นี่ครับใส่เกลือประมาณนี้นะครับเกลือป่นนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็รสดีครับประมาณนี้นะครับรสดี และที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ครับเม็ดผักชีนะครับใส่ไปเลย จะเยอะหน่อยหอมดีโอเคครับแล้วเรามาตำกันเลยครับ ตำครับตำเลย วันนี้ทำไก่ใต้น้ำ วัตถุดิบไม่เยอะครับไก่ใต้น้ำของเรา ทำง่ายๆลองไป เอาสูตรนี้ไปทำกินกันนะครับ ไม่หวงครับไม่หวงสูตร ลองไปทำทานดูครับ อร่อยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆยิ่งแซ่บเลย ครับนี่ครับเครื่องเทศของเราเครื่องปรุงที่ว่าเราจะไปหมักไก่นะครับ ก็ตำได้ละเอียดแล้วนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันนะครับ นะครับเรามาเริ่มหมักกันเลยนะครับนี่ครับผมก็จะใส่รส น้ำมันหอยนะครับ5 ช้อนพอดีครับ ตามไปด้วยนะครับซีอิ๊วขาวครับ4 ช้อน เลยครับ นะครับขออนุญาตนะครับใช้มือเลยนะครับเพราะว่าล้างเรียบร้อยแล้วครับสะอาดครับ ไก่พันเนื้อนะครับนี่ครับแล้วก็มีตับด้วยนะครับผสม ผสานกันไป เอาไก่ล้วนก็ไม่เอามันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ มันขาดเครื่องในไม่แซ่บต้องเอาเครื่องในปนด้วยมันจะแซ่บ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ ขาดกำลังใจครับขอกำลังใจกันหน่อย ครับไก่ผมก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ10 นาที เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ หม้อกันครับ นี่ ครับนะครับก็ เตรียมมาใส่หม้อเลยครับก็จะใส่น้ำมันพืชหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ครับไก่เราก็หมักได้แล้วครับเราก็เอาไก่ลงเลยครับ ครับก็จะใส่ข่าตะไคร้ไปอีกนะครับ เพิ่มความหอมเครื่องเทศนะครับ จะคนก่อนนะครับ ครับโอเคครับไก่ใต้น้ำผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำกันครับนี่ครับฐานนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ น้ำ1 ขันนะครับไม่ต้องถึง1 ขันก็ได้ครับสักครึ่งขันก็ได้ครับใส่ลงไป ประมาณนี้นะครับ จนน้ำมันร้อนนะครับถ้าน้ำร้อนเราต้องเอาน้ำออกนะครับแล้วก็น้ำเย็นมาใส่ใหม่นะครับ ประมาณ4 ครั้ง 5 ครั้งนะครับถึงไก่เราจะสุก ใช้ไฟก็ประมาณนี้นะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับ โอเคครับ
นี่แหละครับ ไก่ใต้น้ำสูตรจรัญ Channel นะครับ อีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันใหม่ครับ นี่นะครับน้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับควันขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำอีกนะครับ เอาน้ำนี้ออกนะครับ ครับเอาน้ำออกแล้วนะครับ เอาน้ำใหม่เติมต่อนะครับ ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ
ครับนะครับ เราก็มาดูนะครับว่า สุกแล้วนะครับ ตักน้ำออกเลยนะครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับ เรามาเทเลยครับ ครับนะครับ ไก่ใต้น้ำของผมก็เสร็จแล้วครับ พร้อมทานนะครับ ผมจะขอตัวไปทานก่อนนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ มานะครับ มาเด้อครับ มากินด้วยกันครับ นี่ครับ ไก่ใต้น้ำแซ่บๆเลยนะครับ ไปครับไปครับ ครับโรยต้นหอมผักชีแล้วครับ น่าทานไหมครับ นะครับ มาทานด้วยกันนะครับ จะขอตัวไปทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปให้นะครับ